ขัวปูนาเนาะ ที่ว่าเราไปก้านมาหั้นแหละ มื้อนี้ก็สิมาขัวกิน โตพอดีแซ่บพอดีแซ่บเลยเนาะ ขัวใส่อันต้นตะไคร้ให้มันหอมๆ ใหญ่แล้ว มันสิตัก
ไปก้านช่วงไปก้านเมื่อทำอีแต่ก่อนมันยังน้อยเนาะหลายหลาย
แม่นเห็น ยังบ่ทันใหญ่
หักหลายหลายหักตัวยังน้อย
หอมแฮงเลย ได้จานหนึ่ง
หอม
บอกใคร
นี่ก็ได้แล้วมันได้เต็มเลย
โดยกับสบายดีสีบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเด้อ
สบายด
โดยมาพบพ้อน้องราตรีเลยค่ะอีเก่งเนาะมื้อนี้
แม่
<laughs> โดยตอนนี้พี่น้องยามแลงเนาะ
แม่น
เฮาก็สิมาอัน
กิ
แจ่วกะปูเนาะกินข้าวพี่น้องกินข้าวแลงเลยนี่เพราะว่า
นข้าวแรง กินข้าวแรงแต่หัวเว้น
กินข้าวเที่ยง
กระเทียงวะ
ยังบ่ได้กินข้าวเที่ยง
ป้า ไปเห็ดจัง
<laughs> แม่นเอ้ามาแต่หาอันนี้เด้ มาแต่หาอันลูกหัวกบ
ไง เออ
แล้วก็มาหิวข้าวพี่น้องพอดีขัวกะปูเนาะ ปูที่ว่าเฮาไปก้านนั่นแหละเนาะ ขัวเบิดแหละเพราะว่าไว้ด้นก็ย้านมันตาย เพราะว่าผ้าแห้งหิวข้าวก็เลยขัวใส่หม้อไฟฟ้า
<laughs> พอดีเลย
เนาะ เหมือนบ่เฮาเอาจานมา
ลืมจานบ่
อ่ะเฮาปองไว้ได้ใช่ปะ
ไม่ใช่ให้
แม่นเนาะเขาจะเอาไปเอาก็ได้
มาหน่อยหนึ่งก่อน
อันสองก็ได้คือว่าซ้อนกันมาเลยนะจักวะอยู่
ต้องจาน
ลืมเลยทางนี้ค่ะ บ่จื้อเลย สิมาแจ่วกะปูก่อนเนาะ เพิ่นไปเอาจานให้ ตัวแม่นั่นนี่มีหัดไข่ก็ ใส่นี่ก่อนก็ได้เนาะเพราะว่าเราสิเลือกออกอยู่ บ่ได้กินโดนและป่นกะปูก็มีแต่ขัวหรือว่า เฮ็ดแนวอื่นเนาะ อันนี้เราก็สิมาป่น ปูนาฝนตกคือสิมัน เราสิเอาทางเอิกมันมาป่นเนาะ หิวข้าวพี่น้องเอ้ยยังบ่ได้กินฮอดข้าวซ้ำ มานั่งอยู่ทางข้างเรือนมื้อนี้เนาะบรรยากาศดีดี ต้นข่าก็เขียวงามแฮงอันนี้ที่เป็นต้นข่าเราเอง ปลูกไว้อยู่ทางดินเพิ่นพอได้กิน ทางดินเราก็มีคือกันเนาะแต่ว่าปลูกไว้หลายหลายหม้อง
สองอันเลย
สองอันนี้สิใส่ป่นกะปู
คนกระปู
แม่น
น้ำแรง ได้หลายบ่ พวกนะ
ได้หลายเติบอยู่นะพอได้กินอยู่
ตัวใหญ่ครับ
ใหญ่แล้ว มันสิตัก
ไปก้าน ช่วงไปก้านเมื่อทำอีแต่ก่อนมันยังน้อยเนาะหลายหลาย
แม่นเห็น ยังบ่ทันใหญ่
หักหลายหลายหักตัวยังน้อย
หอมแฮงเลย ได้จานหนึ่ง
ทั้งหอยทั้งกระปูทั้งกบทั้งเขียดเนาะ
แม่ พอได้ป่น
<laughs>
อันนี้เราขัวจนแห้งเราก็เลยเราสิมาแจ่วเนาะเราก็เลยบ่ได้เฮ็ดให้กรอบมันนะ
กรอบต้องคั่วจากสองเถื่อเนาะ
แม่ ก็คือสิมันอยู่แล้วเนาะเบิ่ง
มันอยู่
เลือกเอาป่นเอาต้มใหญ่ๆ <laughs> มากินข้าวเนาะกินพวกตำลังหมูเพราะว่าหมูกินอิ่มเลย <laughs> จากมาเฮือน เป็นข้าวเที่ยงเนาะไผก็อิ่มเบิดแหละ
นี่มันนี่เนี่ย
แม่นสิเป็นมันเลย อันนี้แหละมันนะแซ่บเนาะ เนาะ
เสียหลายบ่
อีกนิดหนึ่งก็พอ กินอันนี้บ่ ใส่บักเผ็ดสองหน่วยอย่ามันเผ็ดเนาะ
ปู พอดีละสองหน่วย
มันเผ็ดโพด
มันสิกินบ่ได้
ปกติน่ะลงไปใส่หลายเนาะเผ็ดเลย
มักเผ็ดมันเป็นมักเผ็ดเผ็ด
ย่านยุงกัด พอแล้วเนาะ
นี่พอละ
หิวข้าวแล้ว
นะย่อไว้ที่ อย่างกว้าง
ย่อไปทางนั้นก่อนก็ได้ เดี๋ยวสิมาโปะ
หอม
บ่
ปรุงหอม
แม่นขัวแล้วแหละเพราะว่าหิวข้าวเนาะพาวขัว
เดี๋ยวกับปูขั่ว
ถ้าไผมักแบบแหลกๆก็ตำโดนๆเนาะ
แม่น
บ่แซ่บ
ทางบ้านนอกคนเฒ่ามันมัก จะอ่ำเอาแบบ
แม่น
ปิ้งเอาแล้วจังมาแจ่ว วันนี้ละกินซ้ำนี่
เนาะ ป่นกับปูพอดีแซ่บเนาะ ป่นหลายๆก็ย้านกินบ่แล้ว
แม่นพอดีแหละ กินกับโตขั่วเลยแล้วก็ มี ผัดผักบุ้ง
แม่นขัวผักบุ้งผัดผักบุ้ง เพิ่นเด็ดผักบุ้งมา
ผักบุ้งมาแต่บอนเห็นเวียกพุ่นแหละ
แม่น
เห็นแต่ละมื้อน่ะ ผู้เพิ่นเฮ็ดเวียกนำกันมาน่ะเก็บคุมื้อ มันหลาย มามื้อนี้มาเว้นก็เลยเก็บเลยซะ
นี่ ว่าติดตัวพี่น้องมาเด้อกินข้าวนำกันเด้อ
เออ
นั่งได้บ่นั่ง
อาจจะปงอยู่หลุมเนาะครับ
ปงนั่งก็ได้
มากินข้าว แลงให้เบิ่ง <laughs> กินแต่เว้น
แม่น กินอยากกิน
ข้าวง่ายก็แม่น <laughs> ข้าวแลงก็แม่น
มาเด้อพี่น้องเด้อกินนำกัน เฮามาทีหลังเนาะเฮาก็เลยได้กินตำหลัง หิวข้าวเนาะ
อืม ผัก
เผ็ดบ่
บอกพอดี แซ่บเลย
ผัดใหม่ๆเลย
มากินกับเดี๋ยวกระปู
แม่นผักกระโดน
คนเฒ่ากันเลยเนาะ
อืม
อืม
มัน
ใช่เหรอ
พอดีอ่อนๆอืม ใส่ซองหน่วยเนาะหลายอันนี้แล้ว
ก็ดีแล้วสองหน่วย ไอ้สามกินบ่ได้
เผ็ดปวด ถ้าฝนตกแห้งๆนี่ไปก้านนี่แห้งได้เนาะ
นี่
อันนี้ฝนบ่ตกเอาไปก้าน
น้ำอยากบกล่ะ
มันด้วยยามนี่จ้ะ เริ่มมียุงแล้ว
มันตกดนแหละ ตะปูก็เริ่มมันแล้วมันออกจากหูออกจากเบ้าแล้ว
อันนี้เป็นกระปูแบบนั้นเนาะบ้านจะผัดกระปูสีก็สีม่วงเนาะ
สีดำสีแดง
แม่นบ่
สีดำสีแดง
บ่คือกัน
ไปเขตอื่นเลย ออกสีม่วง
อือหือ
ต่างแต่ว่ามันตัวใหญ่อยู่ทางบ้าน ปูมันสิใหญ่กว่านี้
ผัดธรรมชาติเนาะบ่ได้ใส่หยัง ใส่หมูก็บ่แซ่บ บ่ได้แซ่บปานใด อืม ทอดใส่น้ำมันก่อนเนาะ แต่ว่าอันนี้เราสิพามาป่นก็เลยว่าบ่ได้ใส่
อันนี้ก็ได้แล้วมันได้เต็มเลย
อืม
เดี๋ยวกระปูมีกับกระปู
ผักกระโดนแซ่บเลย มันผ่ากินกับข้าวเนาะแซ่บ ผักกระโดนอ่อน
ไปสอนกับเพื่อนมื้อนี้นะ
ไปกับครูวงแล้วก็ เอาช่วงเพิ่น ไปหลายคนอยู่เลย
ม่วนนอกหลายคน
ไปหาคนเลยรวมกัน
อืม
<laughs> ผู้สาวเพิ่นก็ไปนำ พอได้กินอยู่เลย ให้เพิ่นหลายเติบปันกัน
มีแต่พวกนั้นบ่หรือมีมืออื่นนะ กระปูก็ถือบ่
กับผู้ก็ถืออยู่บ่ล่ะ
อืม
เพราะว่า เฮาสอนเนาะบ่คือเฮาไปหาเก็บ
มันก็ลงฮู้แน่ตอนกลางเว้น
ยุงหลายแฮง กับปูไปการเองเนาะ แซ่บ
เมื่อเออ
อืม ยุงก็หลาย
เริ่มค่ำนะยุงก็เริ่มออกว่ะ
แม่น มันบ่พาเขาบอก
ลองอยู่
บวงกันเลย แซ่บ
ผักบุ้งก็หากับปิดมาวังหนึ่ง
แม่นหากับปิดมาแล้วกับ
ใบกระทั่งหยบจ้ำ
เกี่ยวอันพัดเลยว่าอยากเข้า บ่ได้กินข้าวเที่ยงเนาะ มีตัวใหญ่ๆยุงน่ะ กินแต่อิ่มแล้ว เป็นหยัง
เริ่มอิ่มแล้วโตหย่อลงหย่อลงนะ
อิ่มไปแท้ น่ากิน
กินคำใหญ่
มักกินเลยผักบง
เพิ่นเก็บไปกินของมือเพิ่นว่าผักบุ้งมันนี่มันแซ่บเพิ่นว่าก็เลยเก็บ เนื้อมันแซ่บ มันบ่แข็งบ่หยังนะ
นุ่ม ผักบงอ่อนเนาะ ผักบงใหญ่ๆแก่ไว้
มาเฮ็ดกินก็คือเพิ่นว่าอีหลีแล้วนี่
แม่น ของกินตามธรรมชาติเนาะก็แซ่บไปแบบนึง บางบ้านก็บ่มีซัก การ์ตูนนะ บางหม่องก็บ่มี มันคือแข็ง มันสุก
มันนี่ก็ ที่ ผู้บ่เคยไปหาก็บ่จักคือกันได้ก็หวานบ่มีคือกัน
เอาใช่เลย อันนี้อยู่นี่ยังบ่ฮู้เลย แบบมันบ่แม่นว่าบ่อันนั้นแบบเฮาบ่มีหมู่ไปเนาะ แบบไปผู้เดียวก็ย้านคือว่าหั้นแหละไผสิกล้าไปยามกลางคืน เฮาถ้ามีหมู่ไปแบบเพื่อนเฮาน่ะหลายคน ของอ้ายเองก็เมื่อยอยากไปอยู่ เฮ็ดหลายอย่าง
ยอดก้างก็ บ่เป็นตาย้านดอกพี่น้อง หมู่ก้านทั้งข้างก็หลายหลาย แถวนาเพิ่นเนาะย่างเลาะก้าน
แซ่บๆ เอาผักขาวนำเนาะมันจังแซ่บ <laughs> ผักกระโดน ผักกระโดนขาวก็มีละ อันนี้มันสิเป็นสีหยังแม่นบ่ผักกระโดนขาว บ่แม่นเนาะ
จังหวะนี้แหละเพิ่นเอิ้นผักกระโดนขาว
แม่นบ่
ผักกระโดนตัวหนึ่งมันสิออกสีน้ำตาล
บ่มันยังบ่ทันแก่เลยเด้ มันยังเป็นสีแบบนี้อยู่
กระปูน่ะพอดียำคำเดียวเลยพอดีคำ
แม่นตัวบ่ใหญ่แต่ก็แซ่บ กระปูยังอยู่เอาไว้กินอีก ไม่ได้กิน
แซ่บผักบุ้ง
แซ่บบ่
ครับ มื้อหน้าจะเก็บมาให้อีกแล้ว
เกือบเผ็ดเนาะ
พอดีอะครับ
แม่เผ็ดหลายกับเผ็ดนะมัน
มื้อหน้าสิได้เก็บมาอีกแล้วบ่ฮู้เนาะ
เก็บมาพันมัน
บ่ให้แซ่บนะมื้อหน้าสิได้เก็บมาอีก
ย่องมาจ้ะ เอากินกิน
แพงคนละนะ
กินเลือดอีกเลย
เสียดายกินให้มันเบิด
ไว้กระบุน
แม่น
ตอนแรกยิ่งหลายเลยแค่นี้เนาะแบบนี้บ่มีปานใด
บางมื้อก็ตอนแลงๆนี่มันสิหลายอยู่ดึกมามันก็บ่มีมันลม
ผักกระโดนเหลือหน่อยเดียว กินกับลาบปลาก็ได้เนาะ ลาบปลาแซ่บ เป็นผัก
มันเมียนท้องแล้วบัดนี้
อิ่มแล้ว
แล้วแลงเลยละมื้อแลงบ่ได้กินเลย
อิ่ม
อิ่มละ
กินมันแล้วเสียดาย เสียงไก่เสียงยังค่ำแล้วเนาะ
แม่งไฟเริ่ม
ไก่เขาคอกอะ
เข้าคอกละเข้าคอกกินคอนละ
อืม น่ะ พอดีอัน แบบเผ็ดกับบ่ปานใดเนาะ
พอดีเลย
เห็นเพิ่นเฮ็ดอยู่ร้านนะมาเผ็ดเป็นตอน
เอ้าเพิ่นลูกค้าหลายบางทีก็เพิ่นข้าว
บ่มีรสชาติเลยนะ
นี่
เป็นตอนบักเผ็ด
มันคือเราเฮ็ดกินเองได้
อือหือ อิ่มเลยอะ ปลาแดกอ่ะ
คือกัน
เอง
แล้วแต่กากมัน
กระปูกะ ย่างอยู่ไว้กินอีกเนาะใส่ตู้เย็นก็ได้แต่ว่าเขาบ่ได้กินมันนี้กะ ไว้แจ่วไว้อันกินกับตำบักหุ่งก็แซ่บ
พอดีเลยขัวแล้วเลย
อืม บักหุ่งก็ยังเหลือหน่อยหนึ่งอยู่เลย ตำกินกับก็แซ่บกินผู้เดียวบ่แซ่บ ผู้เดียวเนาะบ่แซ่บ
หากินพร้อมกันตอนแรง
อืมหืม นั่งเหรอ หลายคนเนาะ เพื่อ
มีหลายแนวกินเด้
สองอย่าง กินเลย นั่งอยู่นี่แหละกินเลยกินเลยแต่ก็กินน้ำอยู่ ต้นข่าเขียวงามแฮง
ฝนตก
แม่น
ใบลูกเขียวฝนตก
มันเริ่มงามแล้ว
แม่นท้องล่ะ
เหรียญทองบ่
นี่
นั่งประมาณ
มากินข้าวให้เบิ่งพี่น้องเอ้ย
กินบ่ ที่ปากไง
กินน้ำ
ที่ปาก อิ่มแล้ววันนี้เนาะ กินป่นกระปูกับผัดผักบุ้งพี่น้อง ได้กินข้าวให้เบิ่งมื้อนี้บ่ได้ถ่ายตอนเฮ็ดเนาะข้าวอยากข้าว <laughs> โดย พอดีอิ่มอันนี้ก็ไว้กินป่นกระปูกับผักกระโดนเนาะยอดผักกระโดน มันเกิดตามทุ่งนาหั่นแหละ
ยังหลายเติบเด้
แม่นยังหลายอยู่ไปกินอีกเลย
ทั้งหอยทั้งเขียดกระทั่งได้ต้องซ้ำ
แม่นอันกบยังบ่ทันอันนั้นเนาะกบยังว่าสิแจ่วบ่แจ่วว่าต้องล่นไผ่ก่อนเนาะมันจึงหอม
ทางไว้เยอะ นี่กบในต้นไผ่
แม่น เอาพี่น้องมีแต่ว่าสิขอจบคลิปบัดนี้เนาะ กินข้าวอิ่มแล้วพี่น้องเนาะโดยเอาพี่น้องคลิปนี้ก็สิขอลาไปก่อนเด้อเนาะถ้าพบพ้อคลิปหน้าเด้อเนาะโดยจากคลิปนี้ลาไปแล้วขอกล่าวคำว่าสบายด
สบายดี
ี